สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวิชาภาษาจีนในวันนี้เราซื้อขออัดเป็นคลิปวิดีโอเนาะให้เราเข้ามาศึกษากัน จากลิงก์ที่เราซื้อแปะอยู่ใน Google Classroom วันนี้เราจะเรียนในบทใหม่นะคะ ก็คือบทที่ เจ็ด บทที่ เจ็ด เป็นเรื่องเกี่ยวกับฝนตกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในบทที่ เจ็ด ในหน้าที่ ห้าสิบหก ของนักเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนของเราหน้า ห้าสิบหก ตี้ชีเคอร์ก็คือบทที่ เจ็ด นะคะ บทนี้ชื่อบทว่าเย่าเซี่ยหยู่เลอฝนจะตกแล้วนะคะเย่าเซี่ยหยู่เลอเราเคยเรียนคำว่าเซี่ยหยู่จำได้ไหมเอ่ยเซี่ยหยู่แปลว่าฝนตกอ่ะคำว่าเย่าเย่าเลอก็คือแปลว่าจะแล้วเย่าเซี่ยหยู่เลอก็คือฝนจะตกแล้วหนีเมินหนาช่างหยูสันปะอ่ะพวกเธอถือร่มไปด้วยนะคำว่าหนาแปลว่าถือนะคะหนีเมินก็คือพวกเธอหรือว่าพวกคุณหนาช่างหยีสันหยีสันแปลว่าร่มนะคะหนีเมินหนาช่างหยีสันปะเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันในหน้าที่ ห้าสิบแปด นะคะคำศัพท์หน้า ห้าสิบแปดอ่ะเรามาดูในด้านบนก่อนนะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก คำ คำแรกนะคะก็คือเป็นเสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อหนาวในภาษาจีนเนี่ย เราจะเรียกว่า
外套。
外套。
อ่ะไหว้เท่านะคะ ก็คือเสื้อโค้ทเสื้อหนาวเรียกว่าไหว้เท่า คำที่สองร่ม ร่มในภาษาจีนก็คือคำว่า
雨伞。
雨伞。
หยูสันแปลว่าร่ม คำว่าหยูแปลว่าฝน หยูสันก็คือร่มกันฝนก็คือร่มนั่นเองนะคะ ส่วนอันที่สามก็คือเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนคนจีนเขาจะเรียกว่า
雨衣。
雨衣。
หยูอีหยูอีคำว่าอีคำนี้มาจากคำว่าอีฝูที่แปลว่าเสื้อผ้าหยูอีก็คือเสื้อกันฝนนะคะหยู่แปลว่าฝน อีก็คือเสื้อรวมกันเป็นเสื้อกันฝน อันที่สี่คือเป็นรูปยานะคะ อันนี้ยา ยาในภาษาจีนเราจะเรียกว่า
药。
药。
อ่ะเย่าแปลว่ายา ชื่อเย่าก็คือกินยา ชื่อเย่า ข้อที่ห้าเป็นรองเท้ากีฬาหรือว่ารองเท้าพละ รองเท้าผ้าใบก็ได้นะคะ ภาษาจีนเราจะเรียกว่า
运动鞋。
运动鞋。
ยื่นต้งเสีย คำว่ายื่นต้ง ยื่นต้งแปลว่ากีฬา เสียแปลว่ารองเท้า เอามารวมกันก็เลยกลายเป็นรองเท้ากีฬา ยื่นต้งเสีย ข้อที่หก รองเท้าบูทนะคะ ภาษาจีนเรียกว่า
靴子。
靴子。
เชจือรองเท้าบูทเชจืออ่ะเดี๋ยวเราทวนใหม่นะคะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง เสื้อโค้ทนะคะ ภาษาจีนก็คือ
外套。
外套。
ข้อที่สอง ร่ม
雨伞。
雨伞。
ข้อที่สาม เสื้อกันฝน
雨衣。
雨衣。
ข้อที่สี่ ยา
药。
药。
ข้อที่ห้า รองเท้ากีฬา
运动鞋。
运动鞋。
อ่ะ ข้อที่หก รองเท้าบูท
靴子。
靴子。
เชจือทีนี้เรามาดูด้านล่างสองคำนะคะ ในกรอบด้านล่าง มีคำว่าตนเองกับคำว่าสวมใส่ คำว่าตนเองในภาษาจีนเราอ่านว่า
自己。
自己。
จื้อจีแปลว่าตนเอง ส่วนใหญ่เขาจะใช้คู่กับคำว่าหวอ หวอจื้อจีก็คือตัวฉันเอง หวอจื้อจีอ่ะใช้แทนกับการที่พูดถึงตัวเราก็ได้นะคะ หวอจื้อจีหรือจะใช้หวอเฉยๆก็ได้อ่ะทีนี้คำที่สองคำนี้คำว่าสวมใส่อ่านว่า
穿。
穿。
ชวนแปลว่าสวมใส่ สวมใส่ในที่นี้เราจะใช้กับเสื้อผ้ากระโปรงกางเกงทั้งหลายนะคะ เราจะใช้คำว่าชวน ทีนี้มีอีกคำหนึ่งแปลว่าสวมใส่เหมือนกัน คือคำว่าใต้ ใต้ก็แปลว่าสวมใส่ แต่ใช้กับเครื่องประดับ นาฬิกา แว่นตา ต่างหู ทั้งหลายเราจะใช้คำว่าใต้นะคะ คำว่าใต้แปลว่าสวมใส่ใช้กับเครื่องประดับ ส่วนคำว่าชวน แปลว่าสวมใส่เหมือนกัน แต่ใช้กับเสื้อผ้าอ่ะ อันนี้คือความแตกต่างนะคะ ระหว่างสองอันนี้ ความหมายเดียวกัน แต่ว่าใช้ต่างชนิดกัน ทีนี้ด้านล่างให้นักเรียนใส่หมายเลขลงไปอ่ะใส่หมายเลขให้ตรงกับที่เขากำหนดให้ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันเลยเนาะอ่ะเริ่มจากด้านขวานี้ละกัน อันนี้เขากำลังหยิบร่ม ร่มในภาษาจีนคืออะไรคะหยีส่านใช่ไหมหยีส่านตรงกับหมายเลขสอง ใช่ไหมเอ่ย อ่ะ雨伞ตรงกับหมายเลขสอง ต่อมา เสื้อโค้ทหรือว่าเสื้อหนาวก็คือ 外套外套ตรงกับหมายเลข หนึ่ง อ่ะ มาที่คนนี้ เขากำลังใส่รองเท้าบูท รองเท้าบูทภาษาจีนก็คือ 靴子靴子ตรงกับหมายเลขหก มาทางด้านซ้าย รองเท้ากีฬาก็คือ 运动鞋运动鞋ตรงกับหมายเลขห้า อันสุดท้ายคำว่ายา ยาภาษาจีนเราอ่านว่า อ่าไม่ใช่อันสุดท้ายสิมีอีกอันหนึ่ง ยาภาษาจีนอ่านว่าเย่า อ่ะ เย่าตรงกับหมายเลขสี่ อันสุดท้ายก็คือเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนก็คือ หยู่อี้ หยู่อี้ตรงกับหมายเลขสาม ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันในหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ จะเป็นประโยค อ่ะ ประโยคในหน้า ห้าสิบเก้า เดี๋ยวเราฟังเขาอ่านก่อนนะคะ ในด้านบน สาม ข้อ
要下雨了，你们拿上雨伞吧。我帮你穿雨衣，好不好？
不，我能自己穿。哥哥，我能。
อ่ะ เรามาดู สาม อันด้านบนก่อนนะคะ
要下雨了，你们拿上雨伞吧。
อ่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า 要下雨了要จุดจุดจุดเลย แปลว่าจะแล้ว 要了แปลว่าจะแล้วนะคะ จะอะไรแล้ว อ่ะข้อหนึ่ง要下雨了下雨ก็คือฝนตก要下雨了ก็คือฝนจะตกแล้วหรือว่าฝนเนี่ยใกล้จะตกแล้ว你们拿上雨伞吧你们ก็คือพวกคุณพวกเธอหนาช่างก็คือถือหรือว่าหยิบนะคะคำว่าหนาถืออะไรไปด้วยเอ่ยหยีสันถือร่มไปด้วยฝนใกล้จะตกแล้วพวกเธอถือร่มไปด้วยอ่ะเหมือนเขาเตือนว่าให้เอาร่มไปด้วยนะฝนเนี่ยจะตกแล้วอันนี้คือความหมายของอันที่หนึ่งนะคะฝนจะตกแล้วพวกคุณถือร่มไปด้วยส่วนข้อที่สอง我帮你穿雨衣好不好คำว่าปางแปลว่าช่วยช่วยเหลือช่วย我帮你ก็คือฉันช่วยคุณชวนหยู่อีชวนก็คือสวมใส่หยู่อีสวมอะไรเอ่ยสวมเสื้อกันฝนอ่ะฉันช่วยคุณสวมเสื้อกันฝนเห่าปู้เห่าแปลว่าดีไหมนะคะเห่าปู้เห่าเห่าแปลว่าดีเห่าปู้เห่าดีไหมฉันช่วยคุณใส่เสื้อกันฝนดีไหมส่วนข้อที่สามเด็กผู้ชายก็เลยบอกว่าปู้อ่ะปู้ก็คือแปลว่าไม่我能自己穿能ก็คือแปลว่าได้หรือสามารถ能แปลว่าได้หรือสามารถ我能自己穿ก็คือฉันเนี่ยสามารถใส่เองได้我能自己穿自己ก็คือตนเองฉันสามารถใส่เองได้อ่ะทีนี้ด้านล่างนะคะมีอยู่สองข้ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกก่อนฟังเขาอ่านก่อนนะคะ
哥哥，我能穿你的运动鞋吗？不能，我的鞋大，你的脚小。
อ่ะอันแรกเขาบอกว่าเก้อเก๋อเก้อเก๋อก็คือใครเอ่ยพี่ชายใช่ไหมคะเก้อเก๋อพี่ชาย我能穿你的运动鞋吗อ่ะคำว่าหนึ่งเมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้วหนึ่งแปลว่าได้หรือสามารถ我能穿อ่ะฉันเนี่ยสามารถใส่你的运动鞋吗รองเท้ากีฬาของคุณได้ไหมฉันสามารถใส่รองเท้ากีฬาของคุณได้ไหมอ่ะพี่ชายก็เลยบอกมาว่าปู้เหนิงปู้เหนิงก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะไม่ได้我的鞋大เราซื้อบอกไปแล้วคำว่าเสียเฉยๆแปลว่าอะไรเอ่ยเสียแปลว่า รองเท้าใช่ไหมคะ我的鞋大รองเท้าของฉันเป็นยังไงเอ่ยต้าต้าก็คือใหญ่คำว่าเตอะ ดี อี เตอะแปลว่าของ我的鞋ก็คือรองเท้าของฉันต้าใหญ่รองเท้าของฉันใหญ่你的脚小เจียวแปลว่าเท้าเจียวก็คือเท้า你的脚ก็คือเท้าของเธอเนี่ยทำไมเอ่ยเสี่ยวเล็กเท้าของเธอเล็กคำว่าต้าแปลว่าใหญ่เสี่ยวแปลว่าเล็กนะคะอ่ะปู้เหนิงไม่ได้รองเท้าของฉันใหญ่เท้าของคุณเล็ก我的鞋大你的脚小能แปลว่าได้หรือสามารถปังนะคะนี่อ่านว่าปังแปลว่าช่วยหว่อปังหนี่อ่ะฉันช่วยเธอทีนี้ในหน้าที่หกสิบเขาให้เราฝึกแต่งประโยคเดี๋ยวเรามาดูประโยคที่เขาให้ก่อนอ่ะประโยคนี้我能穿你的外套吗ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรคะ我能穿你的外套吗ฉันสามารถใส่เสื้อหนาวของเธอได้ไหมฉันสามารถใส่เสื้อโค้ทของเธอได้ไหมอ่ะเขาก็เลยบอกว่าปู้เหนิง我的外套很小ก็คือไม่ได้เสื้อหนาวของฉันเนี่ย很小เล็กมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแต่งจากคำศัพท์ที่เขาให้มาอ่ะเราก็เปลี่ยนจาก外套เป็นเสื้อกันฝนอ่ะเสื้อกันฝนภาษาจีนก็คือ雨衣我能穿你的雨衣吗แปลว่าอะไรคะประโยคนี้ฉันสามารถใส่เสื้อกันฝนของคุณได้ไหมอ่ะถ้าได้ก็ตอบว่าเหนิงสั้นๆเลยเหนิงก็คือได้แต่ถ้าไม่ได้ก็คือบอกว่าปู้เหนิงเติมคำว่าไม่เข้าไปปู้เหนิงอาจจะบอกว่า我的我的雨衣很大แปลว่าอะไรเอ่ย我的雨衣很大我的雨衣ก็คือเสื้อกันฝนของฉัน很大มันใหญ่มากอ่ะหรือจะเปลี่ยนเป็น รองเท้า อ่ะ รองเท้ากีฬาเนาะ รองเท้ากีฬา ฉันสามารถใส่รองเท้ากีฬาของคุณได้ไหม เราจะแต่งเป็นภาษาจีนได้ว่ายังไงเอ่ย我能穿你的运动鞋吗อ่ะ เปลี่ยนแค่สิ่งของตรงนี้นะคะ ประโยคก็อันอื่นยังคงเดิม我能穿你的运动鞋吗ฉันสามารถใส่รองเท้ากีฬาของคุณได้ไหม อ่ะ ถ้าไม่ได้ก็บอกว่า ปู้เหนิง รองเท้าของฉัน อ่ะ รองเท้าของฉันใหญ่จะบอกว่ายังไงเอ่ย คำว่ารองเท้าภาษาจีนก็คือเสีย我的鞋ใหญ่มาก很大我的鞋很大หรือเราจะใช้อ่ะ หมวก หมวกภาษาจีนคืออะไรเอ่ย หมวกภาษาจีนก็คือเม่าจื่อ เม่าจื่อแปลว่าหมวกนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะบอกว่าฉันสามารถใส่หมวกของคุณได้ไหม อ่ะ เราจะใช้ว่ายังไงเอ่ย我能穿你的帽子吗我能穿你的帽子吗อ่ะ ถ้าได้ก็คือตอบว่าเหนิง ถ้าไม่ได้ก็คือปู้เหนิง อ่ะ ปู้เหนิง อาจจะบอกว่าหมวกของฉันเนี่ยมันเล็กเกินไปก็ได้我的帽子很小ก็ได้นะคะอ่ะ มีคำว่าถุงเท้า ถุงเท้าภาษาจีนคืออะไรเอ่ยอ่ะ ถุงเท้าภาษาจีนอ่านว่าว่าจื่อ ว่าจื่อ ฉันสามารถใส่ถุงเท้าของคุณได้ไหม เราจะแต่งเป็นภาษาจีนได้ว่า我能穿你的袜子吗我能穿你的袜子吗อ่ะ เวลาตอบก็คืออยู่แล้วแต่เราว่าอาจจะบอกว่าอ่ะ ใส่ได้หรือใส่ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันใหญ่เกินไป เล็กเกินไป อะไรก็ได้นะคะ ไม่ผิดไม่ถูก ปู้เหนิง อ่ะ ไม่สามารถ ไม่ได้我的袜子很小อ่ะ ถุงเท้าของฉันเนี่ยมันเล็กมาก เล็กเกินไป คุณใส่ไม่ได้นะคะ หรืออันอื่นอ่ะเป็นอ่ะเป็นยา ยาภาษาจีนก็คือเย่าวอหนึ่งอ่ะเย่าเย่าจะไม่ใช้คำว่าชวนแล้ว ใช้คำว่าอะไรเอ่ย เย่าใช้คำว่าชื่อใช่ไหมคะ ชื่อที่แปลว่ากินวอหนึ่งชื่อหนีเตอเย่ามาคงไม่มีใครอยากไปกินยาของคนอื่นหรอกเนาะวอหนึ่งชื่อหนีเตอเย่ามาฉันกินยาของคุณได้ไหมอ่าแน่นอนว่าต้องตอบว่าปู้เหนิงอ่าไม่ได้ หรือขนมปังขนมปังภาษาจีนก็คือเมี่ยนเปาวอหนึ่งชื่อหนีเตอเมี่ยนเปามาอ่าคนนี้เขาอาจจะใจดีแบ่งขนมให้ก็บอกว่าหนึ่งก็ได้นะคะหนึ่งหนี่可以吃可以ก็คือแปลว่าได้หนี่可以吃อ่ะคุณกินได้ หรือนมนมในภาษาจีนเราจะใช้คำว่าชื่อไหมเอ่ยเครื่องดื่มใช้คำว่าเฮออ่ะเดี๋ยวเราซื้อเขียนตรงนี้เฮอแปลว่าดื่ม H E 我能喝你的牛奶吗我能喝你的牛奶吗ฉันสามารถกินนมหรือว่าดื่มนมของคุณได้ไหมอ่ะตอบสั้นๆเลยก็ได้หนึ่งหรือว่าปู้หนึ่งนะคะได้หรือว่าไม่ได้อ่ะนักเรียนก็ลองไปฝึกแต่งดูนะคะ เปลี่ยนสิ่งของ เปลี่ยนคำตอบว่าได้หรือไม่ได้ เพราะอะไร เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูหน้าหกสิบเอ็ด หน้าหกสิบเอ็ดด้านบนอันนี้เป็นเฉาจื้อโถ เฉาจื้อโถก็คือเป็นหมวดอักษรที่เกี่ยวกับหญ้า เฉาแปลว่าหญ้า ต้นหญ้าเนี่ยค่ะ เรียกว่าเฉาอ่ะเรามาดูคำศัพท์อันแรกอ่ะเฉาเมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้ว เฉาก็คือหญ้านะคะ แปลว่าหญ้า มาอันนี้ อันนี้อ่านว่า ชง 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 แปลว่า หอมใหญ่ ชง หอมใหญ่นะเขาปลูกหอมใหญ่อยู่ อันต่อมา ฉา ฉา อ่ะ ฉาก็คืออะไรเอ่ย ฉาก็คือชานั่นเองนะคะ คุณปู่กำลังดื่มชาอยู่เลย ฉาแปลว่าชา อ่าทีนี้มาที่ฝั่งนี้ อันนี้อ่านว่าฮวาฮวาฮวาก็คือ ดอกไม้นะคะฮวาแปลว่า ดอกไม้ อาจจะเป็นหมวดอักษรที่เกี่ยวกับหญ้าทั้งนั้นเลย มีหอม หอมใหญ่ มีต้นหญ้า มีดอกไม้ มีใบชาอ่ะพวกนี้จะขึ้น ขึ้นในดินตาม ตามหญ้าใช่ไหมคะหรือมีอันนึงผลไม้ชนิดหนึ่ง ไม่รู้ว่าเราเคยได้ยินหรือเปล่าเอ่ยอ่ะคำนี้อ่านว่าเฉาเหมย เฉาเหมยก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้น ขึ้นอยู่ในในดิน เฉาเหมย ที่ต้น ต้นจะเตี้ยๆหน่อย เฉาเหมยในภาษาจีนก็คือ สตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เรียกว่าเฉาเหมย อ่ะทีนี้เดี๋ยว เราซื้อขอทวนก่อนเนาะ เดี๋ยวอันนี้เราค่อยมาดูพร้อมกันเนาะ ตอนเรียนเรียนสด เดี๋ยวครั้งนี้เราซื้อขอเป็นวิดีโอเอาไว้ก่อน อันนี้จะเป็นปีนักกษัตริย์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กับประโยคกันสักนิดนึงนะคะอ่ะคำว่าเสื้อหนาวหรือว่าเสื้อโค้ทในภาษาจีนเนี่ย เราจะเรียกว่ายังไงจำได้ไหมเอ่ยอ่ะเดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงตามได้เลยนะ
外套。
外套。
อ่าไหว้เท่า ฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยนะคะ อันที่สอง ร่มในภาษาจีนอ่าลองนึกซิว่าอ่านว่ายังไงเอ่ยคำว่าร่ม
雨伞。
雨伞。
หยีสานนะคะ แปลว่าร่ม อ่ามีร่มแล้วก็ต้องมีเสื้อกันฝน เสื้อกันฝนภาษาจีนอ่านว่า
雨衣。
雨衣。
อ่ะหยี่อี้เสื้อกันฝน ต่อมาคำว่ายาในภาษาจีนเราจะอ่านออกเสียงว่าอะไรเอ่ย อ่านึกตามไปด้วยนะ
药。
要。
อ่ะเย่าแปลว่ายา อันที่ห้ารองเท้ากีฬา อ่านี้สามพยางค์ รองเท้ากีฬา
运动鞋。
运动鞋。
ยื่นต้งเสีย Y U N อ่านว่ายุ่นนะคะ ยุ่น เสียงเหมือนสระ สระอิ ยุ่น บางคนอ่านอ่านเป็นสระอุเป็นยุ่น อันนี้จะไม่ถูกนะคะ จะอ่านเป็นยุ่น ยุ่นต้งเสีย เหมือนคำว่าฝน ฝนภาษาจีนคือคำว่าหยู เสียงออกเสียงเป็นสระอี หยู บางคนอ่านเป็นหยู อ่า อันนี้ไม่ถูกนะ หยูสัน ไม่ใช่หยูสันนะคะ ต่อมาอันที่หก รองเท้าบูทในภาษาจีนเราเรียกว่าอะไรเอ่ย
靴子。
靴子。
อ่า เชจือก็คือรองเท้าบูท เชจือ คำว่าตนเองในภาษาจีน
自己。
自己。
จื้อจีแปลว่าตนเอง จื้อจี我自我能自己穿อ่าฉันใส่เองได้ ต่อมาคำว่าสวมใส่
穿。
穿。
อ่ะชวนแปลว่าสวมใส่นะคะ ใช้กับเสื้อผ้าเนาะ ทีนี้ให้นักเรียนกลับไปทวนคำไหนที่ยังอ่านไม่ได้ หรือว่ายังจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ไปฝึกอ่านฝึกทวนบ่อยๆ พอได้คำศัพท์แล้วปุ๊บ เราก็มาทวนในประโยค อ่าว่าประโยคนี้ลองฝึกแปลดูว่ามันแปลว่าอะไร เช่นวอปังหนีอ่ะวอปังหนีคำว่าปังแปลว่าอะไรนะคะ ลองฝึกทวนดู อันไหนที่ไม่ได้เขียนคำแปลเอาไว้นะคะวอปังหนีชวนหยีอีอ่ะฉันช่วยคุณใส่เสื้อกันฝนวอปังหนีชวนไหว้เท่า ฉันช่วยคุณใส่เสื้อโค้ท เราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์ไปได้เลย คำศัพท์ที่เราเรียน เปลี่ยนให้มันหลากหลายได้เลยนะคะ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็คือหน้า ห้าสิบแปด กับหน้า ห้าสิบเก้า เป็นคำศัพท์แล้วก็ประโยค เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาอธิบายเพิ่มเติมกันว่า อันไหนอ่านไม่ได้ อันไหนไม่เข้าใจ หรือว่าประโยคไหนที่แปลไม่ได้นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ใจเจียนก่อนละกันนะคะ อ่ะ ใจเจียนค่ะ บ๊ายบาย